เห็นไหมคนละครึ่ง <laughs> เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ให้กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย กินโชว์ร้อน ให้โชว์ดิโชว์อันนี้เห็นด้วย แซ่บจัด เออง่ายจังวะ สุดยอด อร่อยมาก อืม <laughs> เรียกแล้วไม่ลงมา เหลือเรียกตังค์มาด้วย
ไหน กินเหรอ
สุดยอด
ไม่กิน ไม่กินพริกไม่เป็น
เห็นไหมคนละครึ่ง <laughs> เสร็จยัง
ยังไม่เสร็จ
ให้กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย กินโชว์ร้อน ให้โชว์ดิโชว์อันนี้เห็นด้วย แซ่บจัด
พ่อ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 
อืม
กินด้วยกินด้วย
อืม
กินด้วย
อร่อยมาก อืมของหนูเอาเพาะไว้ให้ตัวใหญ่
กินตัวใหญ่
อืม
เอา
ยอดไหม
สุดยอด ตามพี่กินด้วย อ๋อ
พี่ไม้พี่ไม้มายืนตรงนี้ให้น้องให้น้องยืนตรงนี้พี่ไม้อ้อมมา อืม ไป
เออ
นี่ เดี๋ยว ปรับกล้องกัน
กินกิน
แซ่บ
เท่ แซ่บแซ่บแซ่บมาก
แล้วต้นหนึ่งตัง กินด้วย
กินด้วย เอาอะไรออกให้หน่อย
กินด้วย
ร้อน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของปอโอ
เป่าก่อนช่วยช่วยกันเป่า น้ำลายกระเด็น <laughs> หอมหอมไหม โอ้ยสุดยอด อ่าเนี่ยสุดยอด
อย่าเป่าแรงมาก
เป่า เดี๋ยว
หายแล้วหายแล้ว
เอาพ่อให้คนละครึ่ง
ละครึ่ง
ต้องแบ่งครึ่งครับพี่น้องของมีน้อยของแซ่บมีน้อย
คัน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 คุณ
นี่ครับ ต้องให้คนละครึ่งครับ สองตัวดื้อนี่
อืม
เอาพี่ไม้อันนี้ ตังอันนี้ลูก
อยากรู้ไหมนะของป้าอุนี่ไง
แกะดิกัดดิ กรอบกรอบ เคี้ยว
อืมอร่อยกินเปลือกได้
<laughs>
แซ่บ
สุดยอด เอา
สุดยอด
ถืออันนี้
นั่งด้วย
ตังตังมันจะตก ดูดีดี
พี่มาอย่านั่งสิ
อันนี้จ้า ดีจ้า ของดีครับของแซ่บมีน้อยครับเนี่ย
อัน
อืม
ก็ต้องอดนะนะ
อืมของของผู้จะเผ็ดเผ็ดหน่อย
ดูดิ
ตักเนี่ยไม่ต้องตักตักนี้
ตังดู ตังดู
ตัก
อืม
เดี๋ยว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 ถ่ายก่อนแป๊บนึง ตักเป็นมันปูครับเนี่ยเป็นมันปูครับตักแล้วก็
อืม
ขอนั่ง
อืม นะ
โอ้ยเจ็บ
อืมโอ้ น้องแซ่บมาก
อืม
ชิมไหมครึ่งหนึ่ง เอาลองดูจริง คนละครึ่งแกะมา กินทั้งกระดอง
บอกไปหาเกมมาได้ทำให้หน่อยได้ไหม
ได้
อยากกิน
หาอีกนะ
ได้นะติดใจครับผมติดใจแซ่
อืม
ชอบปู
บกิน กินโชว์เลยกินโชว์เลย
เปรี้ยวเปรี้ยวอร่อย
เปรี้ยวๆอะไร
เปรี้ยวเผ็ด
นะ
มีสามรสอ่ะสามสี่รส
หนูไม่เห็นเผ็ดเลย หนูไม่เห็นเผ็ดเลย
อืม ครับ
เปรี้ยวเปรี้ยว
อืม นี่พี่น้อง นี่ครับ แบ่งคนละครึ่ง อืม อืม
กรอบ
มันสุดยอดมาก <laughs> ใส่มะนาวบีบมะนาวด้วยมีความเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง พอมันไปตัดกับมันปูเนี่ยอื
ตัว
ม
ยังไม่ขาว
ดู ตาไม่ขาว
สุดยอด เคี้ยวละเอียดกรอบๆ หมดซะแล้ว เฮ้ย มีสองตัวหมดซะแล้ว <laughs> อร่อย เอออร่อยกินไป
อันนี้ก็กินได้
กรอบๆได้ได้หมด
นี่นี่ก็กินได้อะ
กรอบๆได้
โอ้
เออดูน้องสตังค์เออ เออดูพี่ไม้เออ ขายังไม่เหลือเลยครับขาปูครับผมให้กินขาโชว์ เออ กรอบกรอบอืม
และเค็ม
ยอด
ไอ้เกม เกมจะไม่ไหวแล้ว
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ใครอยากกินปูสูตรนี้ครับตามที่ผมทำในคลิปไปดูเอานะพี่น้องอร่อยมากจริงๆครับโอ้โหนี่ครับนานๆฝนตกเห็นปู ไต่ตามทุ่งดำนา เก็บมาทำเมนูเด็ดพี่น้องสุดยอดมากวันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
<laughs> อร่อยสมใจ
สนใจมาก เอ อี ซี ชินะอุชิตับ เอ อี ซี ชินะอุชิตับ